สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เหรียญนะครับ ที่จะนำให้ชมนะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเหรียญเสมาย้อนยุคนะครับ สร้างเนื่องในโอกาสนะครับ ที่ระลึกกฐินสามัคคีนะครับ ครบรอบชาตกาล 143 ปีนะครับ ชื่อรุ่นว่าภาวนาบารมีนะครับ วัดละหารไร่สร้างนะครับ เมื่อปี 2565 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ 1 นะครับ ตุลาคมนะครับ 2565 นะครับ โดยพระเกจินะครับ 11 รูปนะครับ อาทิเช่นนะครับ หลวงปู่ฮกนะครับ วัดลาดนะครับ เรืองสุขนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่นะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นทรงย้อนยุคแบบนี้นะครับ ก็จะตอกโค้ดนะครับที่สังกตินะครับ แล้วก็ปลายจีวรก็จะมีตัวทอทหารนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ แต่ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ให้เห็นเป็นนะครับรอยตัดนะครับในด้านข้างนะครับ เหรียญนี้รู้สึกว่าที่วัดก็น่าจะยังมีอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจต้องลองดูนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังด้านล่างก็จะเขียนว่า นี่นะครับ เขียนนะครับที่ระลึกครบรอบนะครับ แล้วก็ วันที่นะครับ แล้วก็มีตอกเลขด้านล่างนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นยันประจำของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อันนี้ก็ให้ดูด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ด้านหลังเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ผิวด้านหน้าจะเรียบตึงเป็นกระจกนะครับ เงาก็เป็นกระจกมากกว่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะดูแบบ ไม่ได้แบบเงามาก แต่ก็เป็นผิวไฟนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ เหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แกะพิมพ์ได้สวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สร้างทั้งหมด 19,990 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเนี่ยสร้าง 19,990 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าเหรียญนะครับ แล้วเราจะดูที่กล่องนะครับ ที่กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเป็น นะครับตัวอย่างได้นะครับ นี่พอดีว่าเพื่อนให้มานะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปนะครับ เอามาลงให้ชมนะครับ ก็มีโอกาสก็จะไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ เอาไว้ห้อยนะครับ ห้อยโชว์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซูมดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะด้านน่าจะเป็นรูปหลวงปู่ทิมนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ แล้วก็ตอก นะครับ ตอกโค้ดนะครับ ปลายจีวรก็จะมีตัวทอทหารนะครับ นี่นะครับ ผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับ เป็นผิวไฟนะครับ สวยงาม อันนี้ดูด้านหลังนะ นี่ดูขอบนะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญจะประมาณนี้นะครับ ก็นี่เป็นยันด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นด้านหน้าอีกทีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มาดูด้านหน้ารวมๆอีกทีนึงนะครับ ก็นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ช่อง YouTube ฮัทอยุธยานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าฮัทอยุธยานะครับ ก็สามารถเข้าไป ติดตามข่าวสารนะครับ หรือเข้าไปชมภาพ นะครับเก่าๆในงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ ของพระเกจิในอยุธยาได้นะครับ ก็อาทิเช่นหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ